เชิญมารวมกันสร้างฝันสร้างสรรค์การเมืองใหม่ อยู่เพื่อสู้กันต่อไป สื่อสารให้มวลชน เดินมาใจด้วยอดทนผจญบนถนนย่ำเท้าเดินฝ่าฝนมารวมพล แม้ฟ้ามืดมน เสียงประชาชนต้องการเมืองใหม่ มาพวกเราพันธมิตรชีวิตยอมพลีตน ฝ่าบุกฝ่าความมืดมนส่งผลชุมนุมใหญ่ เดินก้าวเดินกันต่อไป สู่ทางสู่จุดหมายการเมืองเก่าต้องหยุดไว้ มันเป็นภัย โกงกินเมืองไทย เรามาทวงถามการเมืองใหม่ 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 เรามารวมสร้างการเมืองใหม่ต้องมีปณิธานใจพร้อมซื่อสัตย์เสียสละกล้าหาญใจพร้อมซื่อสัตย์เสียสละกล้าหาญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ร่วมใจประสาน มาพวกเราพันธมิตรชีวิตยอมพลีตน ฝ่าบุกฝ่าความมืดมนส่งผลชุมนุมใหญ่ เดินก้าวเดินกันต่อไป สู่ทางสู่จุดหมายการเมืองเก่าต้องหยุดไว้ มันเป็นภัย โกงกินเมืองไทย เรามาทวงถามการเมืองใหม่
เอาไหมครับ เอาที่บรรจุคนได้เป็นแสนเลยนะครับ สำคัญนิดหนึ่งลูกจีนรักชาติ ลูกจีนรักชาตินะครับห้าร้อยบาทนะครับ คุณ คุณพรทิพย์พันชมมาศพันธมิตรแม่จันนะครับให้ เอ เอส ที วี ห้าร้อย แล้วก็ ให้คณะกรรมการจัดงานห้าร้อยนะครับ